สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ในช่องเว็บไซต์ YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ยู Radio คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ณภัทร นนวรพัฒน์ อาจารย์จากสาขาวิชาภาษาสเปน คณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ เนื่องในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เป็นวันน้ำโลก หรือ World Water Day ในภาษาอังกฤษ หรือ el Día Internacional del Agua ในภาษาสเปน ซึ่งกำหนดโดยองค์การสหประชาชาติ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา ดิฉันมีบทเพลงภาษาสเปน เกี่ยวกับน้ำมานำเสนอ เพื่อสอนคำศัพท์ภาษาสเปนที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ฟังได้เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงเก่าๆ ฟังสบายๆ พร้อมกับทำใจของเราให้สงบผ่อนคลาย ให้ตรงกับธีม Water for Peace หรือน้ำเพื่อความสงบสุข น้ำเพื่อสันติสุข ของวันน้ำโลกในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก่อนอื่น ดิฉันขอนำเสนอคำศัพท์ง่ายๆ ที่มาจากชื่อเพลง El hombre y el agua คุณผู้ฟังบางส่วนอาจจะพอทราบอยู่แล้วว่า ภาษาที่มีรากมาจากภาษาละติน จะมีเพศทางไวยากรณ์ ซึ่งในภาษาสเปนนั้นจะมีสองเพศ ได้แก่ เพศชายและเพศหญิง คำว่า el hombre เป็นคำนามเพศชาย แปลว่าผู้ชายหรือมนุษย์ ส่วนคำว่า el agua เป็นคำนามเพศหญิง แปลว่าน้ำหรือแหล่งน้ำ ซึ่งที่จริงแล้วคำนามเพศหญิงในภาษาสเปน ในรูปเอกพจน์ส่วนใหญ่ จะมาคู่กับคำนำหน้านาม หรือ article ดังต่อไปนี้คือ una หรือ la แต่คำว่า agua หรือน้ำ เป็นกรณียกเว้นในภาษาสเปน โดยจะใช้ article หรือคำนำหน้านามเป็นคำว่า el แทนคำว่า la สืบเนื่องจากพยางค์แรกของคำว่า agua คือเสียง R ที่มีการลงสเตรสหรือลงเสียงหนัก ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปตามกฎของการออกเสียง จึงไม่มีผลต่อเพศทางไวยากรณ์แต่อย่างใด ต่อไปนี้ดิฉันจะสอนคำศัพท์อื่นๆ นอกเหนือจากคำสองคำนี้ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเพลงแต่ละท่อน จากนั้นดิฉันจะกล่าวอธิบายไวยากรณ์ง่ายๆ แทรกไปพร้อมกันกับคำแปลคำศัพท์ เนื้อเพลงท่อนแรกมีอยู่ว่า Si el hombre es un gesto, el agua es la historia แปลว่า ถ้ามนุษย์คือภาษากายหรือการกระทำ สายน้ำก็คือเรื่องเล่า Un gesto เป็นคำนามเพศชาย แปลว่า ภาษากาย หรือการแสดงออกเป็นการกระทำ เช่น การผายมือ การพนมมือไหว้ การโบกมือ หรือการกระทำอื่นๆที่ชัดเจน ส่วน la historia แปลว่าประวัติศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวเรื่องเล่า เทียบเท่ากับคำว่า history และ story ในภาษาอังกฤษ ซึ่งในบริบทของเพลงนี้ อาจแปลได้ทั้งสองแบบ แต่ดิฉันขอเลือกแปลเป็นคำว่า story หรือเรื่องเล่า ท่อนต่อไป Si el hombre es un sueño, el agua es el rumbo แปลว่า ถ้ามนุษย์คือความฝัน สายน้ำก็คือเส้นทาง หรือเป็นตัวกำหนดทิศทางความฝันนั่นเอง คำว่า sueño แปลได้สองความหมาย คือ ความง่วงและความฝัน ต่างกันที่คำนามนับได้จะแปลว่าความฝัน ให้เติมคำนำหน้านามลงไป แต่ถ้าไม่มีคำนำหน้านาม จะกลายเป็นคำนามนับไม่ได้ แปลว่า ความง่วง มาดูประโยคตัวอย่างเปรียบเทียบกันค่ะ Tengo un sueño มีคำนำหน้านาม un un แปลว่า ฉันมีความฝัน ส่วน Tengo sueño ไม่มีคำนำหน้านาม จะแปลว่า ฉันง่วง หรือรู้สึกง่วง คำศัพท์อีกคำที่เจอในท่อนนี้ก็คือ rumbo ซึ่งมีหลายความหมายเช่นเดียวกัน แล้วแต่บริบท แต่ณที่นี้ el rumbo แปลว่าเส้นทางหรือตัวกำหนดทิศทางของความฝัน ท่อนต่อไป Si el hombre es un pueblo, el agua es el mundo แปลว่า ถ้ามนุษย์เป็นหมู่บ้าน สายน้ำก็คือโลกทั้งใบ Pueblo หรือ un pueblo เป็นคำนามเพศชาย แปลว่าหมู่บ้าน ส่วน mundo หรือ el mundo แปลว่าโลก เทียบเท่ากับคำว่า world ในภาษาอังกฤษ ทั้งสองคำนี้เป็นคำนามเพศชาย แต่มีความหมายแตกต่างกัน ตรงที่ลักษณะของ article หรือคำนำหน้านาม un และ el เป็นคำนำหน้านามเพศชายเอกพจน์ทั้งคู่ ต่างกันที่ un หรือ un เป็นคำนำหน้านามแบบไม่ชี้เฉพาะ เทียบเท่ากับ a an ในภาษาอังกฤษ ส่วน el เป็นคำนามชี้เฉพาะ เทียบเท่ากับ the ในภาษาอังกฤษ ซึ่งสิ่งที่ใช้คู่กับคำนำหน้านามแบบชี้เฉพาะอย่าง el mundo ต้องการสื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นมีอยู่เพียงอย่างเดียวในสากลโลก หรือใช้ชี้เฉพาะเจาะจงว่า เรากำลังพูดถึงโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ท่อนต่อไป Si el hombre es un recuerdo, el agua es la memoria แปลว่า ถ้ามนุษย์คือการรำลึกหรือของที่ระลึก สายน้ำก็คือความทรงจำ ในความเป็นจริง un recuerdo กับ la memoria อาจใช้แทนกันได้ เพราะแปลว่าความทรงจำได้ทั้งคู่ แต่ recuerdo เป็นคำนามที่นับได้ อาจแปลเพิ่มเติมได้อีกว่า เป็นการระลึกหรือรำลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หรืออาจจะแปลให้เป็นคำนามรูปธรรมที่จับต้องได้ อย่างของที่ระลึกก็ได้ค่ะ ท่อนต่อไป Si el hombre está vivo, el agua es la vida แปลว่า หากมนุษย์มีชีวิตอยู่รอด สายน้ำก็คือชีวิต คำกริยา estar vivo แปลว่า to be alive หรือมีชีวิตอยู่รอด ใช้กับคำว่า el hombre หรือมนุษย์ คำกริยา estar จะผันหรือกระจายเป็น está Si el hombre está vivo แปลว่ามนุษย์มีชีวิตอยู่รอด El agua es la vida น้ำก็คือชีวิต La vida เป็นคำนามเพศหญิง แปลว่าชีวิต ท่อนต่อไป Si el hombre es un niño, el agua es París แปลว่า ถ้ามนุษย์เป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง สายน้ำก็คือกรุงปารีส ในท่อนนี้การเปรียบเทียบอาจฟังดูแปลกหู เพราะเป็นการนำสิ่งมีชีวิตอย่างเด็กน้อยคนหนึ่ง มาเปรียบเทียบกับสถานที่อย่างกรุงปารีส เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส ทำให้ตีความค่อนข้างลำบาก แต่ถ้ามองให้ลึกๆแล้ว ทั้งสองอย่างมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน การเปรียบเทียบเด็กกับเมืองใหญ่ มีมุมมองเรื่องขนาด โดยเด็กน้อยมีขนาดที่เล็กกว่า ส่วนเมืองนั้นเป็นสภาพแวดล้อมที่โอบอุ้มให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี และเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ หากเมืองมีสภาพเสื่อมโทรม ราวกับน้ำที่สกปรกและเป็นพิษ คงเป็นไปได้ยากที่เด็กน้อยจะเติบโตมาอย่างสมบูรณ์และมีความสุข ท่อนต่อไป Si el hombre la pisa, el agua salpica แปลว่า ถ้ามนุษย์ย่ำลงบนผิวน้ำ น้ำก็จะสาดกระเด็น ในท่อนนี้ดิฉันมองว่า นอกจากจะเป็นการแต่งเพลงให้เกิดคำพ้อง คำกริยา pisar ที่ผันกับ el hombre กลายเป็น pisa แปลว่าเหยียบหรือย่ำ ส่วนคำกริยา salpicar ที่ผันกับ el agua แปลว่าสาดกระเด็น ประโยคนี้มีการใช้ si หรือ if clause ที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน ทำให้เห็นภาพผลของการกระทำว่าถ้าเราเหยียบน้ำหรือย่ำลงบนผืนน้ำ น้ำก็จะได้รับการกระทบกระเทือนและสาดกระเด็นไปตามแรงเหยียบ ท่อนต่อไป Cuídala como cuida ella de ti แปลว่า จงดูแลน้ำให้เหมือนกับที่น้ำดูแลเรา คำว่า cuida ในประโยคคำสั่ง cuídala มาจากคำกริยา cuidar ที่แปลว่าดูแล ส่วน la ใน cuídala เป็นคำสรรพนามกรรมตรง ใช้แทนคำว่า el agua ที่แปลว่าน้ำ ซึ่งเป็นคำนามเพศหญิง ส่วน como cuida ella de ti แปลว่า เหมือนกับที่น้ำดูแลเรา บุรุษสรรพนาม ella เทียบเท่ากับ she หรือ it ในภาษาอังกฤษ ณ ที่นี้ใช้แทน el agua เหมือนกัน แต่ทำหน้าที่เป็นประธานประโยค ส่วน ti เป็นคำสรรพนาม ทั้งกรรมตรงและกรรมรอง แปลว่าเธอ ณ ที่นี้วางอยู่หลังบุพบท de ถือว่าเป็นส่วนขยายของสำนวนวลี cuidar de ที่แปลว่าดูแล ประโยคนี้ดิฉันไม่แปล ti ว่าเธอ เพราะว่าการใช้ ti หรือการใช้ you แบบนี้เป็นการใช้ you แบบ impersonal หรือว่าไม่ระบุบุคคลนั้นชัดเจน อาจจะแปลรวมๆหรือแปลกลางๆว่าเราก็ได้ค่ะ ตอนนี้รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ พร้อมกับเรื่องราวสาระน่ารู้มากมาย ที่นี่ทุกเช้าวันเสาร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ ในเว็บไซต์ YouTube ช่อง เอ็น ยู Radio วันนี้ดิฉัน ณภัทร นวลวรพัฒน์ และรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน Hasta la próxima, adiós.